ยังคงเด้อจคอยนะคนนั้นได้ลยที่เราทกได้ดอกเปี๊ยชถ้าเราไทยเราไปกูดอกเปีนะนูนาตีรู้จาวลีวันที่เป๊ะน้องที่เป๊ะลวันที่เปลานะไปที่เสาตาน้ปีเสาโนะน đi sọ nó là đi ở thì đây nó chê đun chê ở xưa nè có tí sọ cứ chờ chờ hơi chờ nè chú sáng cái nè chú gù nè gù nó xưa nè chỉ ta tí xin... 空的，过那就是。 ไปเล่าเด้อตนน้องไข่เล่าเนาะไปส่ง <coughs> <Gosh. coughs> <coughs> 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 Khoa leo naa khoa chung che ta paushoa naa Nyaa khoa pii sau siu shua che ta rhoa naa Che khoa leo khoa naa รถน้น่นจะยังมูจัลไลเขาว่าเลยนะมีชัวแกะได้ชัวหมอกได้ชัวมีหนกได้จะมูมันดูสินะมึงรถโน่นจะย,ยังเจอหนั่งเจหมูจัลไลเลยป่าลอยเด้อป่าลอยช่วงนี้นี่กำลังทายคน เริ่มเริ่มคอดำแล้วเด้อปลาลอยยังหาวอยู่ เอาคันเอาคันคันเลยคันเลยอีกเดือนหนึ่งสิบบ่ได้ยนินเสียงแล้ว ใจเนาะสุดโตัวงก็โกนะปีเสาเรียนนาตานะอิทเซตัวเสารอดเอีนะก็ซื้อเสาจะได้ตื่นดูนะปอดอ้ตัวปอนันต์ต่อปีนไทยไลอีหลังเอีอาลูกเต็นนะการแต่จะปอนันต์เต ออตุปันตะแกตันดอจะหมดสอคีออคีจะเสาตาจะโกเลยนะ ย้อนนะะไคูเจ็ดดตุนยังนังเลยนะย้อสวดตุเลยนะค่ะดูใจขาเจ็ดสวดตุนสวดตุยังยังนั่งดิชูนะ Cái quần đà tư nô. Nhật tu bọn lót lên tư nô. Lucian le plo tà lê chipo cò đà tang. tu plo roma tà lại tân Nó nay quần đà rôn tên nhu keng ngô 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 nó ngô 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 nó ngô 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 ตุลมอ,อยต,นะต,ออตึ้นหะนอนนะตลโมอสอตาใช่ไหเจะเป็นมใช้ตวลโม่เม่เมนะ ดัดถูสุดท้ทายะานะถ้ะดดา,า,นะาชิมาเล็บเราตานะเล็บเราจะดตาตานะอี๋ยงเกาหน้าชิมามดเจ็บปอนหรือว่าเราก็แท้หลามมดโวยอินถดตาเลยนะที่เป็ดเ,เอลอหนะามากดตาตาต่อยันเจ้ต,ตจาต่อยันเจี้ยงซะนะกดตาไอหมอด nó mọc có ra Xong <laughs> rồi đó là mọc này ít lì tầm đen gì nó chê chả đá đun Xong rồi Ừ, thay Thêm một nó ta, cái thay thêm một nó mà nó cú rong câu cơ thế nào Thêm một đùa ít ta lợi ừ. kia khó là tụ con giữ nó Tụ con giữ nó là đùa nó là đùa ta lợi, có, mình gì xí

นอปลอกเลตาเัะนะปลอกดักเงก่านะตัวลมอนนนอกจาตัวเรได้อย่างก่อนนะดัดถูเสะแต่ฉัมาปล็อกหลตาเสะนะจะไปหรอชาติกลีนอเซนอจะพุ่งอยู่นะดอกขนตอนเช้าจิม่ากรงเก่อนะตะกัดตะลิชงลู chị ở lên đâu mặt mà cho các bỏ rong câu này cho cái đó chị nói về việc nó thế bây là say nó sẽ nó rồi rồi một chút xe rong câu, mà tôi vẫn đôi bé say nó chụp không như na xuân gì chủ